สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับเจอกันคลิปนี้จะเป็นแนวทางหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับ วันที่ ยี่สิบสาม นะครับมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ในช่วงนี้นะครับพี่ๆหวยลาวสตาร์นะครับผมก็ต้องขออภัยพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับแนวทางคือช่วงนี้คือหลุดนะครับหลุดมาน่าจะหลายวันนะครับน่าจะเป็นอาทิตย์กว่าแล้วนะครับพี่ๆแนวทางไม่เข้าเลยนะครับเนาะก็เดี๋ยวลองลองดูในจบอาทิตย์นี้นะครับพี่ๆเนาะถ้าเกิดไม่มาก็น่าจะหยุดพักไว้ก่อนนะครับพี่ๆเพราะว่าแนวทาง สูตรช่วงนี้ก็คือไม่เข้าเลยนะครับก็ต้อง ขอโทษพี่ๆจริงๆนะครับ เมื่อวานนะครับลาวสตาร์ให้สองกับแปดผลที่ออกหนึ่ง สาม ศูนย์กับสี่ศูนย์เนาะอันนี้หลุดไป วี ไอ พี นะครับให้ศูนย์กับสี่นะครับผลที่ออกสาม ห้า หกกับสองเก้านะครับผมอันนี้ก็ หลุดไปเหมือนกันเนาะให้ศูนย์ให้ศูนย์รอบ วี ไอ พี ไปออกลาวสตาร์นะครับ ส่วนสองเก้าเราเน้นลาวสตาร์มาออก วี ไอ พี นะครับผม เมื่อวานแนวทางก็สลับกันเนาะ ส่วนวันนี้นะครับวันศุกร์เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ลาวสตาร์ผมให้ไปที่เก้ากับห้านะครับ สายรูดนะครับผม ให้ไปที่เลขห้านะครับ ห้าศูนย์ ห้าสาม ห้าสี่ เก้าศูนย์เก้าสาม เก้าสี่ สามตัวเก้าห้าสี่นะครับ นี่เลยนะครับตัวเน้นตัวเจาะก็จะเป็นห้าสาม ห้าสี่ เก้าสี่ เอ้ย เก้าสามนะครับ ส่วนในรอบ วี ไอ พี นะครับ วี ไอ พี ได้เลขห้ากับเลขหนึ่ง สายรูดนะครับให้ไปที่เลขหนึ่ง หนึ่งสอง หนึ่งหก หนึ่งเก้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าเก้า สามตัวห้าหนึ่งสองนะครับ หนึ่งสองหนึ่งเก้า แล้วก็ ห้าสองนะครับผม สำหรับแนวทางนะครับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ วี ไอ พี นะครับก็ตามนี้เลยนะครับท่านใดชื่นชอบนะครับแล้วค่อยติดตามนะครับก็อย่างที่ผมแจ้งไว้ว่าช่วงนี้ลาวสตาร์เดินไม่ดีนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ